สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง A S Thia Auto วันนี้เราจะพาคุณมารู้จักกับหนึ่งใน Adventure Scooter ระดับพรีเมียมที่กำลังได้รับความสนใจอย่างมาก นั่นคือ Honda ADV สามห้าศูนย์ สองศูนย์สองหก นี่ไม่ใช่แค่สกูตเตอร์สำหรับขี่ในเมือง แต่ถูกออกแบบให้รองรับทั้งทางไกลถนนขรุขระและการเดินทางแบบทัวริงได้อย่างสบาย ด้วยเครื่องยนต์ทรงพลังเทคโนโลยีทันสมัยและความอเนกประสงค์สูงทำให้ ADV สามร้อยห้าสิบ กลายเป็นตัวเลือกสำคัญของคนที่ต้องการ รถคันเดียวจบทุกการเดินทาง ADV สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมดีไซน์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากรถสาย Adventure ตัวรถมีเส้นสายแข็งแรงดูดุดัน กระจกบังลมปรับได้ สี่ ระดับช่วยลดแรงลมเมื่อขี่ทางไกล winexpress dot net ไฟหน้าท้ายเลดเพิ่มความสว่างและความทันสมัย winexpress dot net ขนาดรถค่อนข้างใหญ่ให้ความรู้สึกมั่นคง ความยาวประมาณ สองพันสองร้อย มิลลิเมตร Six Wheel ระยะฐานล้อ หนึ่งพันห้าร้อยสิบแปด มิลลิเมตร Six Wheel ระยะห่างจากพื้น หนึ่งร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ช่วยผ่านทางขรุขระได้ดี Six Wheel ภาพรวมคือดีไซน์แบบ เอส ยู วี Scooter ที่พร้อมลุยแต่ยังดูพรีเมียมพอสำหรับการใช้งานในเมือง หัวใจของ ADV สามร้อยห้าสิบ คือเครื่องยนต์ สามร้อยยี่สิบเก้าถึงสามร้อยสามสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร สูบเดียวระบายความร้อนด้วยน้ำ winexpress dot net บวกหนึ่ง ตัวเลขสำคัญ กำลังสูงสุดประมาณ ยี่สิบแปดจุดแปด แรงม้าที่ เจ็ดพันห้าร้อย รอบต่อนาที winexpress dot net แรงบิดสูงสุด สามสิบเอ็ดจุดแปด นิวตันเมตรที่ ห้าพันสองร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที winexpress dot net เกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที winexpress dot net เครื่องยนต์ลักษณะนี้ให้แรงดึงดี เหมาะทั้ง ขี่ในเมืองแบบหยุดออกตัวบ่อย ขี่ขึ้นเขาหรือบรรทุกสัมภาระ เดินทางไกล อัตราสิ้นเปลืองเฉลี่ยประมาณ สามจุดหกแปด ลิตร หนึ่งร้อย กิโลเมตร ถือว่าประหยัดสำหรับรถคลาสนี้ winexpress dot net บางแหล่งระบุความเร็วสูงสุดใกล้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร ชั่วโมง แสดงถึงศักยภาพในการเดินทางไกลได้จริง เอส บี เค เอ็ม มอเตอร์ ดอท คอม ADV สามร้อยห้าสิบ ถูกสร้างมาให้ขี่ได้มากกว่าสกูตเตอร์ทั่วไป โช้คหน้าแบบ Upside Down Fork เพิ่มเสถียรภาพ Six Wheel โช้คหลังคู่ปรับพอ preload ได้ เอส บี เค เอ็ม มอเตอร์ ดอท คอม ล้อหน้า สิบห้า นิ้ว หลัง สิบสี่ นิ้วช่วยทรงตัวดีขึ้น Six Wheel น้ำหนักประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด กิโลกรัม ให้สมดุลระหว่างความมั่นคงและการควบคุม Six Wheel Honda ใส่เทคโนโลยีมาเต็มเพื่อเพิ่มความสะดวก หน้าจอ ที เอฟ ที ห้า นิ้ว winexpress dot net เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน RoadSync winexpress dot net ระบบ Smart Key winexpress dot net ช่อง ยู เอส บี ซี สำหรับชาร์จอุปกรณ์ winexpress dot net พื้นที่เก็บของใต้เบาะ สี่สิบแปด ลิตรใส่หมวกกันน็อกได้สบาย winexpress.net เหมาะมากสำหรับสายเดินทางหรือคนที่ต้องพกของเยอะ ADV สามร้อยห้าสิบ มาพร้อมระบบช่วยขี่หลายอย่างเช่น เบรกดิสบวก ABS winexpress.net ระบบควบคุมแรงบิด HSTC winexpress.net ไฟฉุกเฉิน ESS winexpress.net ระบบกันล้อหมุนฟรี ASR winexpress.net ทั้งหมดนี้ช่วยเพิ่มความมั่นใจโดยเฉพาะเวลาถนนลื่นหรือเบรกกระทันหัน ADV สามร้อยห้าสิบ เหมาะกับหลายไลฟ์สไตล์ ขี่ไปทำงาน ทริประยะไกล เดินทางข้ามจังหวัด ลุยทางฝุ่นเบาๆ พูดง่ายๆ คือเป็น Adventure Touring Scooter ที่ใช้งานได้ทุกวัน เสียงจากผู้ใช้จริง Community Insight ผู้ใช้รายหนึ่งแชร์หลังขี่กว่า พันห้าร้อย กิโลเมตร ว่า Build quality is excellent Ergonomic are genuinely great Reddit แต่ก็มีข้อสังเกตว่า Acceleration is mediocre and top end power is weak Reddit สรุปคือคุณภาพดีขี่สบายแต่สายความแรงอาจอยากได้พลังเพิ่มเล็กน้อย Honda ADV สามร้อยห้าสิบ สองพันยี่สิบหก คือการผสมผสานระหว่าง เครื่องแรงระดับ สามร้อย บวก ซี ซี เทคโนโลยีทันสมัย ช่วงล่างพร้อมลุย พื้นที่เก็บของใหญ่ ขี่สบายทางไกล ถ้าคุณกำลังมองหาบิ๊กสกูตเตอร์ที่ไปได้ทั้งเมืองและธรรมชาติ รุ่นนี้ถือว่าอยู่ในตัวเลือกอันดับต้นๆเลย แล้วคุณคิดอย่างไรกับ Honda ADV สามร้อยห้าสิบ มันคือสกูตเตอร์ในฝันของสายท่องเที่ยวหรือไม่ คอมเมนต์บอกกันได้เลย ถ้าชอบสคริปต์นี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม AS Thia Auto แล้วพบกันในรีวิวหน้าครับ ขี่สนุกและขี่ปลอดภัย